ไปเหนือไปหน่อยนะ ขาดบ่ได้นี่ละ ของแท้มีให้ครบสูตรเลยมาอุดรบ่กินอันนี้บ่ได้พี่น้อง พริกอ่อน จีจิ้มกะปินี่กะปิด้วยนี่ สวัสดีครับโอ้มืด <laughs> ทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว น้ำตก เนื้อเปื่อยครับพี่น้องเส้นบะหมี่ผมสั่งมาจากร้านป้าตุ๊กนะครับ บ้านสังกอครับผมร้านนี้ผมเคยมากินอยู่ <coughs> แซ่บกันครับผม เพิ่นจะมีให้ครบสูตรเลยมาอุดรบ่กินอันนี้บ่ได้พี่น้อง พริกอ่อน จีจิ้มกะปินี่กะปิด้วยนี่ นี่ละผมต้นตำรับ <laughs> ผมมากินผมเคยมากินเป็นกันย้อนมาอุดรนี่ครับมาเป็นเขยเพิ่นนี่ครับแล้วก็สิมีซอส นี่แบบนี่สูตรเพิ่นจะให้มาได้ล่ะ นี่ ชุดเพิ่นจะให้มานี่มีซอสมีหยังจังๆเลยพี่น้องผมใส่ไปแล้วอันนึง แล้วก็สิมีผักแก้มนี่แหละครับพี่น้องโหระพาเนี่ยแล้วก็พริกแล้วก็แคบหมู มาแซ่บๆนำกันพี่น้องมา โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง ถ่ายเกือบเที่ยงเที่ยงอ่ะว่าง่ายรถเที่ยง มันก็สินี่ผมแบบสิมีเนื้อสดนะพี่น้องราดแบบราดน้ำร้อนพร้อม โอ้ เที่ยสิตั้งกล้องได้พี่น้องเอ้ย แต่มันอีหยังดอกมาเรื่องพึ่งพืชอยู่ผมก็ได้ เที่ยสิเฮ็ดได้มั้ย คนกันพี่น้อง โอ้ขวมซะ มันแพ้บ่มานำมันค่ากินข้าวอยู่ก็เลยบ่ได้มานำพ่อ มาเพิ่นก็สิซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ดอกบ่ลงนำก็ซอยพ่อนั่นจับนั่นจับนี่ก็สิโอเค โอ้ยคือเป็นจังซี่ เดียงเดือเดียงด่างแท้ โอ้ยแป๊บนึงโอ้ย หาแนวห้องกัน มาคนเดียวมันก็จังซี่ล่ะ <laughs> จางหัวมัน มันความแซ่บมัน โอ้มันสิกินเหลือนี่ พ่อแม่เอ้ย ผมซื้อมา2ชุดนะครับชุดละ40 บาท แวะไปซื้อกินได้แล้วพี่น้องนะผู้ใดอยู่แถวบ้านสังกรนี่ก็ได้ครับ แซ่บเสือแบบนี้เลยครับ เส้นบะหมี่เหลืองๆสีสดๆจังซี่ล่ะ น้องเอ้ย เส้นก็จนอืดหมดละ <laughs> ลุยเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นเนื้อ สด มา พี่น้องเอ้ย <coughs> เข้มข้นแซ่บเสยพี่น้องมา มันไม่ชื่อเด็ดเลย ว่างใส่เนาะ ไปเหนือพี่น้องเนาะ ขาดบ่ได้นี่แหละ ของแท้ มันเดียงพี่น้องมันเดียง ตามมีตามเกินแล้วเนาะ พิเศษพิถีพิถันหลายมันบ่ธรรมชาติพี่น้องเนาะ เอาแบบธรรมชาติเลย เนื้อเปื่อย แก้วหลุดออกซะ จวดเลย ปักพริกพี่น้อง คุยเอาเลย <laughs> เข้ากันดี มีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อย กะปิ มันก็แซ่บดีเลยพี่น้องเข้ากันดี พี่น้องท่านใดท่านใดเคยลองบ้างเด้อ โหระพา นี่ถั่วฝักยาวน้ำก็ได้ ยื่นเป็น โคตรกล่องมันก็ไกลพวก <laughs> วาดมวยมา พี่น้อง ตุ้ยอย่างนี้เด้อ ตุ้ยอย่างนี้เด้อ ห่อใส่ผักนี่ก็ได้ แล้วก็ใส่เนื้อสดแล้วก่อน อันนี้มีโอ้ปากน้ำก็มี กะปิ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ลำบาก <laughs> ว้าย แมงวันบินมานำตางกรุงเทพฯ พุ่นบ่ เนื้อเปื่อยพี่น้อง อากาศกลางเว้นเอา เคลื่อนเย็น ตอนกลางคืนสิเย็นเย็น สองถุง เบิดวะ แซ่บพี่น้อง พี่น้อง แน่นแล้วมีบ่เบิด บ่เบิดก็สิบ่ฝืนกินเด้อพี่น้องเด้อกินซ้ำอิ่มเด้อพ่อนะ อย่าว่ากันเถอะ เนาะ เพิ่นเจ้าเพิ่นมานำ เอ้า พี่น้อง แซ่บของเพิ่นอยู่ แล้วกินได้ซ้ำอิ่มนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook ทาทา Channel เพจนำด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ โอ้ ลุกบ่ได้ ไปกดกล้องได้บัด <coughs> แน่นท้อง